สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube อันเป็นที่รักทุกท่าน <laughs> มื้อนี้มาเขื่อนสิรินธรพี่น้องเอ้ยนี่มาปล่อยนกปล่อยปลามาเบิ่งน้ำเขื่อน อากาศดีดีพุ่นล่ะทีมงาน มาแต่หมู่บ้านนาทงพุ่นล่ะมาเบิ่งน้ำเขื่อนพระอาจารย์เพิ่น วัดป่าเพิ่นพา มาปล่อยปลาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งบรรยากาศดี ผู้ข้าสิขึ้นไปนั่ง แผ่เมตตาจักหน่อยอยู่เทิงพระลานหินพุ่นแหล้วนี่ อืมบรรยากาศเหมาะครับลมดีจ้อยๆลมเย็นดีครับมื้อนี้อุ้ยเขื่อนเนาะพี่น้องเขื่อนเขื่อนเขื่อนแม่น้ำเขื่อน เขื่อนสิรินธรนี่คู่เขื่อนเลยเด้นี่ นี่ครับ บรรยากาศ แบบบ้านๆหนีจากโควิด มาเบิ่งบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย ผู้ขากำลังสิย่างขึ้นไป ขี้หินหลายๆนี่ล่ะ มองนี่ขี้หินหลายๆ ขึ้นมาเบิ่งพู้นล่ะ หิน หินสลับซับซ้อนเป็น หน้าผาหน่อยๆพี่น้องขึ้นมาเบิ่ง โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง นี่ครับหม้องคูเขื่อน หน้าเขื่อน นั่นเขื่อนสิรินธรพุ่นปลาก็มี มันลอยน้ำมันโผล่ขึ้นมาเมื่อกี้ นะครับเนาะเดี๋ยวผมสินั่งเซามีแฮงจักหน่อย โอ้ คักอยู่คักอยู่พี่น้องเอาซ้ำนี่ซะก่อนเบิ่งบรรยากาศสวยๆงามๆก่อนพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ ต้นไม้ห่มแต้อย่างดีหม้องนี้ห่มแตร่ นั่งภาวนาหม้องนี้พอดีเลย อากาศเย็น พู้น ทีมงานพากันมาตะวันนาทง นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ น้ำเย็นหุ่นศาลาหม้องพักพิง อ่ะซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวปล่อยปลาปล่อยนกบัดนี้